สบายดีสบายดีฐานู้ชมสบายดีพงอญ้าไม่งย่สบายดีป่าลงที่เขาลงหักถุงมองถุบอลด้วยพี่น้องืันนี้กับพบกับซองสาวลาวสาวสะขึ้นไตคือเก,าอาาาเกออ่าพี่น้องืงาางงันนี้สาวลาวสีมาเปิดกล่องของฝากพี่น้องซึ่งฝากมาแต่ทางกรุงเทพเปนอะพี่น้องเลยแล้วก็สาวลาวฮะกบไปหักมาเมื่อกี้นี้่งนีพี่น้องสาวลาวกระิมาเปิด ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งมาส้มน้ำกันเลยพี่น้องเลยว่าซีมียังแน่ไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันตอนนี้เสาวลากะหับของมาเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้องเราก็มาเปิดมาลุ่นน้ำกันไวซีมียังแน่เดี๋ยวเสาเหลากะเอามาเมื่อวานนี่พี่น้องเลยอันนี้ Spencer, เป็นเจียริ่งไม้ของผูกฝากผู้ฝากมาอะไรผู้ส่งมาอะไรพี่น้อง กระชิมีมีเสือในพี่น้องเสือลูกสาวโตสี่โตพี่น้องหาโตในเสือลูกสาวสองคนมีหาโตพี่น้องมีเสือกระชิมีกระชิมีเส็ษขาน้ำขาจลาวซิมายิบกระเป๋าพี่น้อง สีขาวแล้วก็สินี้เต้ารีดนี่เต้ารีดจังอันนี้สิเป็นเครื่องใหม่ต้นนี้พีน่น้องต้นนี้สิเป็นเครื่องใหม่ฮะก็ซื้อแล้วก็สิมีอันอ่าง อ่างดินน้ำพี่น้องของลูกสาวอ่างสีมาดินน้ำสงการซึ่งสาวลาวก็ซื้อไว้ตั้งแต่สงการปีก่อนอะไรอันนี้ฮะแล้วก็เพิ่นฮทกษีส่งมาให้พี่น้องเอ้ยซื้อไว้แต่ปีก่อนพุ่นแหละมาเอามาบบได้พี่น้องฮะก็ากฝากมาแบบนี้อันนี้พี่ชื้ออยู่ราคาหกร้อย ok หาสิบบาทก็ได้รวมทชชั้งค่าส่งอออ๋มกี อันนี้ที่เ้าเปิดเมื่อกี้นี้พี่น้องมันเป็นกระปเป็นกล่องเป็นกรัรเป็นกันไกลพี่น้องอเลยอันนี้ก็สิเป็นกันไกลนี่ขับดึงกมากันไกลอันนี้สิราคาสองร้อยบาทพี่น้องสองอันพี่น้องนี่สองอันแล้วก็ ันนี้ก็สิเป็นพวกการปูอหไรพี่นอ้งองเครื่องมือในการตัดเศษไดาอย่าี่อันนี้ซาลาบะฮูว่าซื้อมาเท่ยายกันไก่ตอนทวีปซาลาก็คิดว่ามั็นยังบัดไคเบิ้งละเม็นกันไก่มีตัดเะไรพี่น้องนี่อันนี้ชิปเป็นราคา200บาทอันนี้คือชิตัดมวนอยูย่หรอคือทั้งมาเปิดอา่างน้ำอะไรพี่น้องเอ,อ้ย ต้องสูบลมก่อนเลยก็มาใส่น้ำหลินสงการอันนี้ก็เป็นเสือตัวหนึ่งกระโบแพงเราพีพ่น้อง40บาทซื้อมาให้ลูกสาวหนุ่งลเลยใ่นเพือฝากมาให้สาวลาวแฟนสาวลาวมือฝากมาแต่กรุงเทพเลยแล้วก็จิมีพวกาเตารลี่แล้ก็มิตัดแล้วก็อ่างอ่างลินน้า สอล่วก็ได้หัดเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องจากที่กวดเบ่งคล้องผ้าเป็นทีเรียบร้อยเลยวันนี้สา,าวลาาก็สีผ้าพี่น้องไปหลอกบ้านพี่น้องเอยไปหลอกบ้านสาวลาาเองนี่แหละสว่วงนี้กน็นาหอนแล้วพี่น้องไปหลาะเบ่งหลาะสมหมู่บ้านสาวลาาน้ากันไปพี่น้องไปนํากันเลยตอนนี้สา,าวลาากําลังสิไป ดอกตะเวนสวนดอกไม้ซาลาพี่น้องสาลาสิไปทางภุมไใคุ้มคูนก่อนพี่น้องก่อนไปซาลาสิเขาไปทางวัดย่างรัดทางวัดนี่ไปเลยอันนี้ก็สิเป็นมองยาคูเพ่นสันเขาสันน้ำพี่น้องก่อนสาลาสิพาไปรอบ้านซาลาสิพาพี่น้องมาหลอเบื่งแถวนี้ก่อน สลายสัย่างผ่านวัดอะไปนี่นี่ก็จะเป็นมองเพืน่นนางสันเขาสันน้าตอนเสาตอนเทียงอะไรพี่น้องเพึ้นโบได้ขึ้นเป็นนางสันเขาแจกราะว่ามันก็สัยญาในการย่างขึ้นย่างลงอะไรพี่น้องเลยแลนเดี๋ยทางในก็เลยก็จะเป็นมองที่เพืนน่อนนางสันเขามองที่มีเด็กน้อยนางอยสามคน,นอะไร ในเก็สิเป็นวัดวา,ารานมองขึ้นหนังสันขาวสน,นานเ้ยพี่น้องเอยปนนิสลาสุภาพี่น้องอางานไปรอทั้งทั้งคูนทั้งเจวัดเมืองคุมวังคูนก็เลยพี่น้อง บอาร์ชาลาวเลยส่วงนี้กระน,นาห้อนพี่น้องมักม่วงกระโดกโดกในวัดเนดี่ยนจะเป็นหอพระมักม่วงโดกขนาดพี่น้องเลยหมักไพมักไพกระโดกโดก อันนี้หมักไัยอยู่ในวัดแหละพี่นอ้องตอนนี้ยังบทธทซสุกภาพมันสัน่นกะขอโทษขออภัยน้ำล,ลายเด้อพี่น้องเด้อเกิิินวัดว่าอารามอะไรพี่นอ้อง ก็ทีนี่แต่ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ยต้นมะม่วงปีนี้ก็ดดโดกใบไม้หล่นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เย็นดีอะไรแต่ว่าใบไม้มันหล่นก็สิหกไหนจักหน่อย แห้งเราจะสีมืดๆมดเฉยพี่น้องไอ้น้องเพราะว่ามันแดดกะตอนในซาลามาหอนเคือนนางไม้เลยพี่น้องล้างนี่ก็สะเป็นในล้างนี่ก็จะเป็นเคลือนไม้ใหญ่นางไม้นี่ล้างนี่แล้วก็บรสบายพีนย่น้องเอ้ในล้างนี่ก็จะเป็นเคลือนนางไม้อะไรซาลาสิขึ้นไปส่องเมืองใ,ใหญ่ของเราก่อนเพราะว่าเราก็บรสบายไรยเงินอะไรพี่น้อง ไม่เท้าดีซะเดอ้อเมื่อปกักกอดเดอ้อบริสิมาใหม่ดีซาขอบใจเดอ้ออบใจเดอ้อเพิ่นว่าตีตอนนี้ซาลาวกับสิเมืองเลพี่น้องลงมาเลยแต่เพื่อนคนป่วยเพป็นม่ใหญ่นางใหมซ่ซาลาวลงมาเรียบร้อยเลยซาลาวกับสีไปตอเพื่อนทางเพื่อนซุ้มม่ยาเป้์ม่ยาเลินเลยพี่น้องไปเป็นน้ำกันเลย ตอนนี้ซาลาออกมาฮอดที่ระบบพี่น้องหน้าวัดเลยหลังจากที่มาเฮือนมาเตเฮือนเมีใหญ่นางไม้เลยบันนี้ซาลากา็สิไปเฮือนเมียปตอนนี้ซาลาออกมาฮอดหน้าวัดไรพี่น้องซาลากําลังสิไปเฮือนเมียปีไปเป็นน้ำกันเลยพี่น้องไปเป็นน้ำกัน มันสั่นก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อพี่น้องเด้อใครสิฮหอเลยแ้วมีเ,เดซังกับสิเล่นเฮือนหลังนี้แหละพี่น้องเป็นเฮือนมิยาเปเด้อ ตอนนี้สละก็มาหอดเรียบร้อยเลยีเด็เฮือนเราก็ดีฉันเป็นนางนี่แหละตีนเสาคือสีแมนเพื่อนเชี่ยวเฮือนขึ้นนี่เด็กนี่เด็ไป็นยาเปก็ได้นางอยู่ตีนเสาจะบอนะคะเออซีเอาเสาซีเอาเพื่อนขึ้นเออเอาเพื่อนขึ้นหังั้นก็คงม่ได้มืออืมก็สิีเมนมือได้ดีอย่างว่าเขาว่ามือได้ก็ดีเลยมั้ง ยังเงินบ่พเยังเงินบูพเใช่บุเจ็บบ่ไข่ได้เท่านี่ได้ยังบอยางแ่ายังบอยากกมือได้เนาะยังบุยายกมือายคุณายคนอายรูอายร้านจะถายบุรุษบุร้านนานๆก่อนถ้ายบุรูษบุรานนานนานก่อนเพื่นว่เพื่นยังบอยากเมื่อได้เพื่อนายคนเพื่นว่ให้หมูไปก่อนซะบ่ให้หมูไปก่อนให้สิไปน้ำลัง กูเลลูกหลานใหญ่หมดเจังสิไปยังโมยใหญ่ไงนี่นนนนนนเฮือนซานล้วก็ดีอ,อยู่กับลูกสาวลูกเคยเพิ่อนลูกชาลกยลูกชายลูกไพ่บันทึกสาวกับสีเมื่อก่อนพี่น้องตอนนี้สาว,าวกับมาหอดเฮือนเป็นทีเรียบร้อยเลยพี่น้อง ซาลากสิพามาเบิ่งเตาดีแล้วก็าาม,าวกมาขอบบุญขอบคุณนั่นในญาทางเมืองนอกเพิ่นส่งเงินมาให้่ซาลาซื้อพี่น้องเลยเดี๋ยวเตาดีบกันใหม่ใหม่หมแกะกล่องเลยพี่น้องเดี๋ยวเชิงฮะก็ส่งมาเมื่อเช้าว,วานนี่แหละพี่น้องเนี่ีอันนี้ก็จะเป็นมีดตัดมีดตัดนี่ก็อันละสองร้อยบาทพี่น้องแล้วก็จะมีกามปูน้ำ แต่ซาลาบุัวแฟนซาลาพืนซื้อให้ราคาเท่าไดอันนี้เงินซื้อก็จะเป็นเงินของมายาโนริดอะไรพี่น้องเพิ่นให้ซาลามหาเสนเพิ่งให้ซาลามหาเสนกี่ซาลาก็ได้ให้พวกซาลาพืนซื้อส่งมาให้แต่กรุงเทพุรีพี่น้องก็ดีอกดีใจลายพี่น้องเออซาลา,า,า,ลา,า,า,ลา,าได ตอรีดับมีตัดเป็นทีเรียบร้อยเลยก่ะขอบุญขอบคุณเมียาล,ลายๆเด้อเมียให้เงินสาลาวมาหาเซนกีให้ซาลาวไปซื้อตารีตอนนี้ซาลาวก็ซื้อมาเป็นทีเรียบร้อยเลยกัขอบุญขอบคุณเมียาล,ลายๆให้ลูกให้ล้านมาซัได้ก็ขอให้มียาได้คืนไปเป็นลอยเท่าพันเท่า,า,าเด้อเมียาเด้อให้เมียามีอายุมันขวัญยืนบรกพฤตจากลูกไคไขเจ็บแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงปรถนาสิ่งไดก ขอบ,บขอบคุณขอบคุณหลายๆอะไรพี่น้องสลาดีอกดีใจหลายพี่น,ออน้องเลยเมียอยู่ทางพุ่นกัให้มีผู้ซอยผู้สู้ให้มีโยมหมั่นคนเยอะให้มีผู้ซอยผู้สู้คือเมียซอยขน้อยนี่เด้อมาฮอนเอกัสิจบคลิปไว้ซัมนี่แหละพี่น้องมักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวลาวนี่เด้อที่สำคัญกัน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบุริาพาฒคลิปใหม่ๆจากซองของเฮาพี่น้องสบายดี